มาครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ YoShiRo Ao กับเกม League of Legends นั่นเอง วันนี้จะมาเล่น Seraphine support กับ map ใหม่นะครับทุกคน patch ใหม่นะครับโอเคทุกคน patch ใหม่นะครับเป็น map Noxus นั่นเองเนาะซึ่ง ผมอยากดูอยู่ เห็นเขาจะทำเป็น Arcane 3ป่ะไม่แน่ใจที่ว่าเป็นในเรื่องของ Noxus เงี้ยคือน่าสนใจอะไม่ใช่นะผมชอบตัวละครหนึ่งในนั้น แบบ เขาเพิ่งปล่อยมาเลยคือ Mel นะทุกคนซึ่งเป็นตัวละครที่สวยมาก แล้วโมเดลตัวละครจะบอกว่าเขาทำแบบเขาทำจึ้งอะทุกคนทำสวยมาก ผม main เลยอะผมไปเห็น skill แล้ว skill คือดีอะไอ skill counter คือแบบที่สุดเจอแน่ผมเล่นแน่ มาพร้อมกับ skin Arcane ทุกคนซึ่ง skin แบบโคตรจะสวย นานๆที่ผมจะเจอแบบตัวละครโมเดลสวยขนาดเนี้ยคือสวยมาก แบบจึ้งอะเจอกากากเวน ปึ๊บปึ๊บแต่ผมไม่ได้ตาม Arcane ทุกคนผมว่าผมไม่ได้ตามช่วง Piltover อะของที่เป็น Jinx Vi แล้วก็ Caitlyn อะไรเงี้ยผมก็อาจจะไม่รู้เรื่องของตรงนั้น แต่อยากดู Noxus ทุกคน Noxus คือทำ cinematic ออกมาแบบว่าดีมากอะแบบตื่นเต้นอะ ก็เลยแบบสักหน่อยนะ แบบมันน่าสนใจอะทุกคน แล้วมีตัวละครแบบอย่าง Mel อย่างเงี้ยแล้วสวยมาก พลังแบบพลังเวทอะไรเงี้ยโอ้โหเจอผมแน่ เฮ้ย first blood ว่ะทุกคนแล้วก็มีรองเท้าแบบใหม่นะครับทุกคน ซึ่งเราทำ3 quest อันนี้เนาะ ฝั่งไหนทำได้ก่อนก็คือจะได้รองเท้าแบบอัปเกรดนะครับทุกคนก็คือมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ที่ map ใหม่มันก็มีแบบฟังก์ชันมี feature แบบได้ให้เล่นหลายอย่างมากเลย หยุดหยุดหยุด หรือว่าหลังก็ได้ อุ้ยจะตายแล้วอย่างนี้เดียวเอง อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยบอเลยบอ ก็เซราฟีนจะมี skin อีกเซตหนึ่งนะครับ ที่จะมาเนาะเป็นเซต อาหารจีนนะครับทุกคนเป็นทางฮูรูนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าผมจะซื้อมารีวิวไหมเพราะว่ารู้สึกว่าไปดูมาแล้วมันก็แบบ มันไม่ได้รู้สึกจึ้งใจขนาดนั้น <laughs> พูดตามตรงเลย เอาไป Moonstone ก่อนนึงหา Moonstone ไม่เจอ ผมรู้สึกว่ามันก็สวยนะทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่จึ้งใจขนาดนั้นอะแต่ก็อาจจะซื้อมารีวิวหรืออาจจะไม่ได้ซื้อมารีวิวก็ต้องรอดูใน <laughs> อนาคตนะครับทุกคน <laughs> แล้วแต่ feeling ผมตอนนั้นด้วยว่ามันจะยังไงเนาะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าแบบกำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อดี เฮ้ยกลาง ไหวไหมเนี่ย เคลลี่อยู่คนเดียวไปก่อนได้ไหม ได้ไหม สวยสวย ไม่รัดเพื่อนเลยเนี่ยให้เพื่อนเอาคิวไปเลยผมรู้สึกว่า Mel เหมือนจะมาเชงอะไรหลายๆอะไรหลายๆอย่างอ่ะคนเป็นแชมเปี้ยนที่แบบว่ามันไม่เคยมี skill counter มาก่อนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า Mel น่าจะแบบ กวนตีนอ่ะเพื่อนอย่างงี้คือแบบน่าจะแบบโคตรจะจึ้งอ่ะมันรู้สึกว่าผมอยากเล่นแล้วก็อาจจะได้เป็น main เลยก็ได้ เพราะว่าตัวละครมันน่าเล่นจริงๆทุกคนแล้วตัวละครมันก็สวยด้วยอะไรเงี้ยตัวละครเวนมันมีผิวอ่ะ เขาไม่รู้จะต้องแบบ ทำยังไงดี ผมปาเซฟินไม่ค่อยแม่นแล้วเนี่ยเล่นแต่ AD เล่นแต่ตัวยิงยิงยิงปา skill เซฟิน projectile ไม่ได้เลย เอาเวนเอาเวนเอาเวน โอ้ยปิงปิงปิงอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้เยอะจังล่ะ โหเยอะจังล่ะ อะไรวะเนี่ย สวย เดน่าโคตรจะกล้าเล่น first turret ปะ ถ้าได้ first turret ปุ๊บเอาได้ไปแล้วนี่ first turret โอเคเราได้รองเท้าแบบใหม่แล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะออกให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ หน่อยแต่เขารวมเซิร์ฟกันแล้วนะทุกคน ก็คือก็จะ ping นิดนึง ก็ไม่นานนี้แต่ก็ ping อยู่ ping ผมปกติอยู่ประมาณ60เหลือ50อะไรเงี้ยแต่มันขึ้นมา70ตั้งแต่ที่อัพเซิร์ฟมา ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นการรวม อันตีเลย เออ ดูดเลือดเราเฉย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยคนทนวอร์ดเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โหยบาเลีย ฮิวก่อนฮิวก่อน เราจ่ายฮิวได้เลยทุกคนเราจะไปห่วงเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ใจเย็นนะ โอเค ฮิวฮิวฮิวครับฮิวครับผมฮิวครับจังหวะนี้ ใครมีผมฮิวครับ ผมไม่ฮิวผมฮิวครับผมฮิวหมดเลยครับคนผมจะได้ออกผมจะได้กลับไปออกรองเท้าทุกคนดูไหมเนี่ยเหมือนเกมจะจบก่อนเลย ก็คือในแผ่นนี้เกมก็จะเร็วขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่ามีอันนี้แล้วก็มินเนี่ยนช่วงต้นเกมอย่างเงี้ยเลือดมันน้อยลงเนาะ อ้าวเห็นไหมเขายอมแพ้แล้ว เนี่ยผมไม่ได้ออกรองเท้าแบบใหม่ทุกคนดูเลย หน่อยอะมาทุกคนตาที่แล้วมันจบเร็วไปเรามาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับทุกคนซึ่ง แบบว่าตอนที่แล้วไม่ออกรองเท้าให้ทุกคนดูเลยอะ <laughs> เพราะแบบมันจบก่อนมันจบเร็วเกินตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ออกให้ดูไหมเพราะว่ามันต้องแบบใช้ความเป็นทีมสูงอะ เนี่ยเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าตัวละครอย่าง Mel อะเล่นง่ายนะเพราะว่าผมไปเห็นแบบคนเขาเล่นมาอะไรเงี้ยไปเห็น skill มารู้สึกว่า Mel มัน ค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายในระดับหนึ่งนะครับทุกคนผมรู้สึกว่า มันก็แค่แบบว่า ทำ stack ให้ถึงแล้วก็มันก็จะมี cap เลือดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะง่ายพอสมควรแต่เพื่อนอยู่ไหมเนี่ย เพื่อนฮัลโหลฮัลโหลคอกีหายทุกคน คอกีหาย มาแล้วโอเคเราเจอเป็นไพเซราฟีนทุกคนเซราฟีน ADC เนาะแต่ก็ต้องลองแตะอยู่ทุกคนตัวละคร Mel อ่ะมันต้องลองเล่นอ่ะคือเราแค่ดูเหมือนจะง่ายนะแต่เราต้องลองเล่นจริงๆว่ามันจะง่ายจริงๆไหมอะไรเงี้ย อยู่ไว้เลยอุ้ยได้ first blood ว่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไหมเนี่ย ตัวนี้ได้ไหมอะ อ๋อหน่อยอะเราจะออกเป็น Imperial ทุกคนตอนนี้เพราะรู้จักดูจากทรงแล้ว Imperial น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆอยู่ อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นเลยอะ <laughs> คือผมไม่เห็นคุณเลยอะตอนนี้เราขาดแค่ First Turret นะครับทุกคน ไม่ก็มังกร3ตัวหรือเปล่า โอเคสวย นี่ขนาดเราพกไม่โดนนะคอคีทำเองหมดละ โอ้โหโอ้ สวย โล สวย นี่แหละถูกต้อง พี่โซดโอ้เขาเสียใช่ปะเขาเสียโลลมไปแล้วเหรอเขาถึงไม่กันนาทีเราปกติโอจะชอบกันนาทีเซราฟีนอะ สวย นี่เกือบได้ โอ้ หน่อยอ่ะ <laughs> นี่ทุกคนมันบอกว่าทีมที่ทำสองภารกิจสำเร็จดังต่อไปนี้เนาะ ก็คือเราทำ First Turret กับ First Blood ก็ได้อะไรเงี้ยหรือเราเป็น First Turret กับมังกร3ตัวก็ได้ สวย เล็งเซราฟีนก่อนเลยไม่เล็งอ่ะไพ่อ่ะปล่อยไพ่ไปทุกคนเรามี stack ดอกไม้แล้ว สวย เห็นไหมล่ะ ความฉ่ำของอันเนี้ยของอิมพีเรียลอะ First Turret ปะ นี่คือดอกไม้พุ่มใหญ่ ไป First Turret ทุกคนเราได้รองเท้าแล้ว รองเท้าเราทุกคนเราออกกลับไปออกรองเท้าแต่ไม่มีตังค์เหมือนเดิมนะ เนี่ยเราซื้อรองเท้าอันนี้ไปก่อน เอ้ยเรามีเงิน ไงทุกคนอันนี้คือแบบอัปเกรดแบบว่าของอันเนี้ยของที่อยู่ที่แบบ อันเนี้ยทุกคน get ไหมอันนี้คืออัปเกรดของนี้อันนี้คือ อัปเกรดขั้นสุดเราก็จะได้แบบได้ซื้อเลยเราต้องซื้อในการอัปเกรดขั้นสุดก็ขึ้นมาตั้ง10หน่วยนะทุกคนเห็นปะแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่อีก5หน่วย มันก็เพิ่มความได้เปรียบให้ฝั่งเราด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นฟีเจอร์ที่ดี สตัน สวย โอ้มีคนวาร์ปลง ได้ไหมอามูมูนิดเดียวสวยแต่วอลิแบร์มา ยาวยาววอลิแบร์มันน่าจะอันนี้ปะ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแต่ทันยาเข้าโอได้เหรอ เฮ้ยซึ่งอยู่ แต่เราขึ้นบนก่อนนาฟีเหมือนไม่ไหวเลยตอนเนี้ยจริงต้องไปเอามังกรนะ จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวช่วยนาฟีก่อน สวย I'm coming ไปช้านิดนึงว่าช่วยเพื่อนมา โอ้ my god เซฟีนตีไปแล้ว กำลังไปแต่ช้ามากตอนเนี้ยคือวิ่งแบบช้ามาก โอ้ยยาสุโอะ <laughs> น้อย อยู่นั่น อุ้ยแรงอยู่นะ ถ้าเม็ดเราไม่ได้เยอะด้วยตรงนั้นอะ สวยสวย ซึ่ง เอาไหม ผม ชิบหาย มัวแต่เนี่ยมัวแต่รอตรงอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มัวแต่มาบลุมมาจุ่มอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสุดจะเอาไม่เอาเนี่ยตัวสุดท้ายก็ลงเอยที่เนี่ยสุดท้ายอยู่ดี รีบเอารีบเอา ตีดอกไม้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 ดอกไม้เกิดช้ำ สวย นี่เราได้ stat ออกมาเท่าไหร่ละดูกัน54ทุกคนเรามี Adaptive Focus อยู่ที่31หน่วยกับ EXP อีก 1,350 หน่วย โคตรจะจึ้ง โอ้ สวย อะไรวะผมอันเตียของผมเนี่ย <laughs> ตลกมากตอนแรกนึกว่าแบบใครเว้ยเลยเหรอทาริ เลยเหรอ โอเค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  ได้ปะสวย เราได้มังกรแล้วเนี่ย โอ้คนเดียวก็ได้ <laughs> โอ้คนเดียวก็ได้แล้วผมอยากถามทุกคนว่า <laughs> ทุกคนจะซื้อ skin ใหม่เซราฟีนกันไหมสำหรับแบบคนที่เล่นเซราฟีนหรือ main เซราฟีนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า skin ใหม่ที่เป็นทางผมรู้สึกว่าสำหรับผมนะรู้สึกว่าแบบมันยังไม่จึ้งขนาดนั้นอะ นั่นแหละก็เลยอยากถามว่าทุกคนจะซื้อกันหรือเปล่า skin ใหม่ของเซราฟีน ผมก็แค่คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมมัน แต่เราเป็น main เซราฟีนเลยนะเราจะไม่ซื้อจริงๆหรอ โอโอ โอ โอโอโอ โอโอ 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 โอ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  ฮิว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  โอโอ โอโอ โอโอทางนี้ทางนี้ โอ้โอ รอดได้ไง เพื่อน save เกินอ่ะ โอ้ อยู่นู่นเหรออ้าวตายสิครับจังหวะนี้คุณจะรอดอะไรอ่ะคุณเดินไปเลยนะ กำลังไปผมกำลังไป เออเอาสิเอาสิ เซราฟินแบบไดรัสเพื่อนหมดแล้วเนี่ยเพื่อนบอกคิวโก้เพื่อนบอกคิวโก้คิวโก้คิวโก้คืนมาอันนี้ก็ผมลืมบอกเรื่องอันนี้เรื่อง buff ไอ้ที่เราไปตีมันเมื่อกี้ทุกคนที่เป็นมอนใหม่อะทุกคน มันจะช่วย buff เอฟเฟกต์มังกรเนาะที่ว่าแบบเนี้ยเอฟเฟกต์ตรงเนี้ย buff ขึ้นอีก 25% เนี่ยก็คือมันไม่ได้แค่ buff มังกรทุกคนมันคืออันนี้ด้วยบารอนด้วย ซึ่งบารอนปกติมันก็ buff แรงอยู่แล้วอะแล้วมีอันนี้ไปอีกอะก็คือ จบฝั่งนู้นคือจบ ตามนั้นคือจบเลยอะแบบตามนั้นคือจบอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บ เอาก็ไม่ได้พ้นนะครับพี่มาร้องเพลงแข่งกันแล้วล่าสุด โอเคเขายอมแพ้แล้วทุกคน เห็นไหมล่ะยังไม่ได้จะโชว์พลังของไอ้นี้เลยของมอนใหม่เลย ของ object ใหม่เลยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนก็ทุกคนคิดเห็นอะไรกับ map ใหม่ตัวละครใหม่อย่าง map ใหม่อย่างเช่นตอนเนี้ยน็อกซัสที่แบบรู้สึกว่า เข้ามือไหมรู้สึกแบบเลิศๆไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นตัวละครที่กำลังจะเข้าใหม่อย่างเช่น Mel ทุกคนว่าแบบดีไหมหรือแบบทุกคนว่ามันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ กดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบาย
Left my lover crying on the dance floor. I'm a sinner, I'm a sinner.